بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد الحمد لله ก็ชุกรต่อ Allah Subhanahu wa Taala ใน ในในวันนี้เราได้ ทำการละหมาดซุฮรี ที่ว่าเรา เป็น คนที่ชุกรต่อ Allah Subhanahu wa Taala ซึ่งชุกรแท้จริงก็คือเรา ชุกรด้วยการกระทำของเราในการทำอิบาดะห์ต่อ Allah Subhanahu wa Taala เราพยายามให้เราอยู่โดยเฉพาะ ในช่วง เราเริ่มปีใหม่ของฮิจเราะห์อันนบวียะห์ฮิจเราะห์ในอิสลามเนี่ยด้วยการที่เราปรับ ด้วยการที่เราพัฒนาตัวเองให้คนที่ยิ่งยำเกรงต่อ Allah Subhanahu wa Taala รำลึกมากๆต่อ Allah Subhanahu wa Taala อัลลอฮ์ Subhanahu wa Taala ได้ตรัสในอัลกุรอานวะลกัดซะเราะนาลิญะฮันนะมะกะซีรัมมินัลจินวัลอินซ์ละฮุมกุลูบุนลายัฟกะฮูนะบิฮาวะละฮุมอะยุนุนลายุบซิรูนะบิฮาวะละฮุมอาซานุนลายัสมะอูนะบิฮาอุลาอิกะกัลอันอามบัลฮุมอัฎล อุลาอิกะฮุมุลฆาฟิลูน ในอายะห์นี้อัลลอฮ์ Subhanahu wa Taala ได้กล่าวว่าอัลลอฮ์ Subhanahu wa Taala ได้ ซะเราะนาไอ้ อัลลอฮ์ Subhanahu wa Taala ได้เตรียมได้สร้าง สำหรับนรกนรกนั้นก็คือมากด้วยยินและก็มนุษย์ เพราะพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยละหุมกุลูบุลลายัฟกะฮูนะบิฮา เขามีหัวใจอัลลอฮ์ตะอาลาให้หัวใจให้กับพวกเขา และก็เขาไม่ได้ใช้ประโยชน์ สิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างเครื่องมือให้เครื่องมือให้กับพวกพวกเขาในการที่จะทำความเข้าใจศาสนาของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะละหุม อะยุนุลลายุบซิรูนะบิฮาและก็มีดวงตาอัลลอฮ์ตะอาลาให้ดวงตากับมนุษย์หวังว่ามนุษย์ใช้อุปกรณ์เหล่านี้น่ะดวงตาเหล่านี้ในการที่จะ แสวงหาความรู้ในการที่จะทำความเข้าใจในศาสนาของอัลลอฮ์ตะอาลาแต่คนที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้เตรียมนรกสำหรับพวกเขาไม่ได้ใช้สิ่งเหล่านี้ในการทำความเข้าใจในศาสนาวะละฮุมอาซานุลลายัสมะอูนะบิฮาและก็มีหูอัลลอฮ์ตะอาลาสร้างหูให้กับมนุษย์หวังว่ามนุษย์ได้ใช้สิ่งเหล่านี้ในการที่จะทำความเข้าใจในการที่จะใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นคนที่ไม่ใช้ไม่ใช้สิ่งเหล่านี้ในการที่จะดำรงชีวิตอัลลอฮ์ตะอาลาเปรียบเสมือนว่าอุลาอิกะกัลอันอาม อัลลอฮ์ตะอาลาได้เปรียบได้เปรียบเทียบพวกเขาเหมือนกับสัตว์เดรัจฉาน บัลฮุมอัฎล และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยก็คือยิ่งยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานถ้าพวกเขาไม่ได้ใช้สิ่งเหล่านี้ในการที่จะดำรงชีวิต ก็คือใช้นัฟสูอย่างเดียวไม่ได้ใช้ หัวใจไม่ได้ใช้ สายดวงตาและก็ไม่ได้ใช้หูในการที่จะเข้าใจในอายะห์ของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.